เห็ดไข่พี่น้อง
สองดอก
กำลังบาน มันสิยำถึกดินจั่งสิกินบ่แซ่บ
ได้เสียอารมณ์เนาะปล่อยเลยเนาะ <laughs> ยามนั้นขวดเนี่ยปล่อยโคตรขายเลย <laughs> สวัสดีครับเดี๋ยวเจอเจอกัน ยามเช้าๆครับอากาศดีๆด้วยครับมื้อนี้ ฝนรินไปปล่อยครับยามเช้า ตอนนี้ก็อากาศเป็นเย็นๆนะครับ สิเข้าหน้าหนาวแล้วบ่พี่น้องแต่ว่าฝนก็ยัง ตกยังรินอยู่ครับ สาวกิมกำลังหา
ตกก็ตกบ่แรงดอกค่ะ สวัสดีค่ะ
หาใบตองห้องก้นกระตาอยู่พี่น้องหาใบใหม่เพื่อใบหน่อยครับ
ตาห้อง
เห็ดก็ออกอยู่ให้เก็บบ่เซาเนาะ
พอดีก้นกะตา
เห็ดก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องพอได้เก็บอยู่ครับนี่เขามาป่า
มีเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
ป่าหน้าบ้านนี่แหละ
พอได้เล็มอยู่
เห็ดหยังเห็ดทาน นี่ดอกงามตัวเลย
โอ้งามแท้ นี่ล่ะ อุ้ยดอกงามเนาะ
เห็ดทาน
กำลังบาน
เห็ดทานก็แซ่บเด้อพี่น้องเพียงแต่เขาเป็นสีดำไปซื่อ เดินยางป่ายามเช้าๆเด้อครับมื้อนี้อากาศ อากาศดีอากาศบริสุทธิ์แฮงเนาะ อากาศมันเย็นสบายดีไหม มันสิเริ่มเข้าหน้าหนาวอากาศก็เป็นแบบนี้แล้ว แต่ฝนนี่ก็ตกมาราธอนซะเหลือเกิน เฮ็ดหยังตัวนี้
กอ
เฮ็ดกอ ฝนก็ เป็นลิ่นๆอยู่เด้อครับนี่ เฮ็ดทานดีบ่เนี่ย คือมาแต่เฮ็ดทานแหลกเหลื่อมเดิมกับไป ไปเริ่มโดยเฮ็ดทานเลยบ่ เฮ็ดละโงกพี่น้อง ยังมีอยู่เด้ล่ะ
อืม
นั่นเห็นบ่
อืมน้อย
สามดอก
อืมน้อย
ละโงกน้อยหมอแกงย่างเหยียบเฮ็ดเด้อหมอแกง เก็บละ
อืม
ละโงกน้อยมันสิมีอยู่เห็ดละโงก มันเป็นไข่อยู่ไหม ละโงกคือออกฮอดพี่คือเทื่อบ่เคยมาฮอดพี่เด้ แม่นบ่
แม่นบ่
เออ
ของบ่เห็นเอง ทันเขา
แต่เราบ่เคยย่างเข้ามานี่นำเนาะ ฝนตกดีเนาะ
มันก็ลิ้นแสะแสะ
แต่มันตกตอนบนบ่บ้านเฮานี่มันคือยังเขาดอก อุดรขอนแก่นพุ่นเด้นครพนมพุ่นเด้เนาะ ฝนลิ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ไข่ ฝนก็ลิ้นดีเนาะ เห็ดละโงกออกได้ปลาผักติ๋วพี่น้อง นี่เป็นต้นผักติ๋วเด้อครับ
จุ่มเห็ดหน้ามุมพี่น้อง
น้ำม่ม
อืมกำลังเป็นจูม
เกิดเป็นกลุ่มดีเนาะ จุ่มกันดี
ดอกแข็งดี
มา ไม่น้อยบ่บ่ มื้อนี้เปื่อยบ่ บ่บ่เปื่อยดอกเว้ย เห็ดปวกปวกหลงเด้อพี่น้อง ขายาวดี ดู
อืมเน่าเลย
เห็ดไข่เลยพี่น้อง กำลังงามๆเลยครับ ไข่ละโงกพี่น้อง ละโงกเหลืองเนี่ยหม่องนี้เนาะ
แม่น กำลังออก เวลาเขาออก แฉะอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
ฝนดีแท้
กำลังดันอยู่
เออปกไว้เลย อันนี้มันเหยียบอ่ะ
ขาดขาค่ะ
ขา เห็ดไข่เลยครับ
กำลังบาน
สลัด
แกง
สลัดน้ำใส่ซื้อ เก่งมา จุ่มเห็ดไข่ด้วยพี่ แป้ง
แกงดอกน้อย
ถือฝนเนาะ เห็ดไข่ ทั้งจุ่มทั้งบานเลย
ย่างมาทางนี้ก็บ่ทันได้ย่างเนาะ
ดอกแข็งดีคักเลยพี่น้องดอก
ใช่
ไข่ละโงกแสดงว่าเห็ดละโงกสิออกอีกเด้อพี่น้อง
ปีกายเราก็เก็บฝนรินๆจั่งซี้เอง
อืม เห็ดที่กายมีแต่ดอกเนาะดอกจูมอันนี้เป็นไข่
มันกำลัง ปีกายมันกำลังดอกกำลังหลูดหั่นอือ
ฝนก็ตก ส่งสิบ่เซาเด้อพี่น้องเนาะ
พายุเข้า
อืม ตกปอกแป๊กปอกแป๊ก จุ่มได้ไง
ดันดิน
กำลังดันดินขึ้น หมดไง
อืม
สองดอกกันนะ เอามาลวดดอกหน่อยดินขยับแล้วว่าไงดอก ตัดตีนเห็ดออกลายโห
โอ้ยตัดซ้ำนี่ได้ซ้ำนี่ เห็ดไข่พี่น้อง
สองดอก
จุ่ม
จุ่มยังไงเลย
อือจุ่ม อื้อเน่าเปื่อย
ได้บ่ เน่า ฝนกระตกบ่เศร้าเลยพี่น้อง นี่บ่เห็ดโคน ปะไปทางพุ่นปะ เบิ่งแล้วบ่ทางพุ่น
อืม
เห็ดขี้เถ้าจ้ะ ถือน้ำฝนเกลี้ยงดีเนาะ ถือน้ำฝนล้าง
แข็งดีจั่งซั้น ดอกหนาดี
ดีจุ่ม
ฝนก็ตกซุมื้อ
จุ่มแบบแง่นพี่น้อง จุ่มงามเนาะ โอ้ยแนมเห็นเห็ดเบื่อว่าแต่เห็ดไข่ เห็ดเธอเลยอยู่ อืมคือสิเน่า
นี่เป็น เกือบเน่า
อีกฝนบ่
กำลังขึ้นรา
อีกฝนขาดฝนเนาะ
เปียกหลายโพด
ฝนดีโพดโพพี่น้อง
ฝนแต่บ่มีน้ำนำหนอง <laughs> ฝนหัวรินริน
ฝนแต่บ่มีน้ำ ฝน กำลังเคยเห็นนะฝนบ่มีน้ำ บ่มีน้ำก็ได้เก็บเห็ดต่อไปเนาะ ละโงกเหลือง
ระโงกหลงพี่น้องเบิ่ง
ดอกใหญ่เด้อนี่
โอ
ตัวโอ้งามแฮง
้ เสียเดียวมีบ่มีหมู่
เป็นเป็นจังบุญจังทานเนาะได้เก็บเห็ดละโงกอีก
<laughs> ระโงกหลงระโงกหลงพี่น้อง
ไข่น้อย
โอ้
อ่าคือคือ ไข่น้อย ละโงกเหลืองเนี่ยเนาะ
อืมพี่น้องไข่ใหญ่ดี
ไข่ใหญ่ๆนี่ดอกใหญ่เด้อครับถ้าไข่น้อยดอกเขาก็จะน้อย ใช่เลย กำลังเป็นน้อยๆขึ้นก็มีเด้
กำลังออก
เออ
พูด
นั่นว่านี่พี่น้อง
เต็มอยู่ยับไป
ย่างกลับบ้านมาปล่อยละโงก ไข่น้อยๆก็มี ใช่
พูด
อือ อู้เป็นสายเลย
โล
ครับ
บายกับผู้ผู้หวี
โอ้ย ถ้าบ่ว่าได้เขาไปเอาเห็ดน้ำเพิ่นนี่ หาเห็ดแล้วนี่
อุ้ยงามเถะ
ย่างหลายเลยพี่น้อง
หัว
อันนั้นห้อยผู้ใดปาดกินไว้นะ
ใช่
นี่ห้อยเฮา
บ่แม่น
นี่ไหมไข่นิดหน่อยนี่
แสดงว่าสิออกเป็นสายเลยเด้อบัดนี้
เป็นสายเลย หมานแล้วพี่น้อง
เล็บแมวตาม
อืม อุ้ยละโงกดอกไงแต่เด้อนี่
เอ้ย
ไข่ไงปะนี่ อู้เออน้ำพร้อม
น้ำเล็บแมวพี่น้องกันได้เกาะนี้
ก็ปากขาดเลยแล้ว สามไข่พี่น้อง นี่เนาะ
เอาลูก
นั่นเอาอีกเอามาเอามา
มันเอาบ่ได้ดอกมันติดหากไม้
โอ้ มีคาแห้งแค่เนาะ อีบไข่ไงครับพี่น้อง
ละโงกขาวบ่
ขาวหรือเหลือง
คิดว่าขาว
บ่พิสูจน์เบิ่งว่า
คันละโงกเหลืองมันอันนี้เลย ขาวขาว
ขาว อืมละโงกขาว
ไข่ใหญ่ปานนี้ก็ละโงกขาวแล้ว โอ้ค่ะมันหลูดหัว
เออ
อย่างใหญ่เลยได้เนาะ
สวดฟูๆเลยแหละหลุดหัวกันมา
หลาย
โอ้ ว่าออกบอแต่เห็ดนี่
พี่น้อง
เกิด
เอ
เกิดอิหยังขึ้น้
ย ละโงกขาว
ขาวเลย
สองไข่พี่น้องเบิ่ง
นี้นะพี่น้อง ปลาจะมีไฟใหม่เลย
อืม อันนี้พาถึงมันออกเฮ็ดละโงก
เพิ่งนะ เพิ่งอาเททานดอกนี่นะ ดอกซ้ำที่เขาเก็บอยู่ฝั่งซี่เลยเนาะ บ่แม่นทานเลือดเด้อครับ แม่นบ่ถ้าทานเลือดปาดสิเป็นยางยืบ ย่อยออกเลย ยางสีแดงๆเขาเรียกเห็ดทานเลือด ออกไปเรื่อยก็พอเฮ็ดไปเรื่อยเด้อครับ พอสิถึงบ้านสิได้หลายอยู่ว่าน มันสิย่างเข้าบ้านเด้อพี่น้อง มื้อนี้เก็บเห็ดบ่ได้เต็มที่ปานใดครับ เพราะว่ามีเขาโทรมาให้ไปเอาเห็ด เขาเอาเห็ดมาขายให้ นี่สิเข้าบ้านก่อนครับ มื้อนี้บ่ค่อยมีคนนำครับมื้อนี้
ฝนรินเนาะ
ฝนมันรินแต่เช้าเลยครับ
เขาป่า
เดี๋ยวไปเอาเห็ดบางทีสิออกมาใหม่ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเด้อครับ ถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้อง
ล้างเห็ดก่อนค่ะบัดนี้
ล้างเห็ด นี่ไข่เห็ดละโงก นี่เห็ดทานเก็บฟางซี่มาแล้วมันตะลุนนี่เองเนาะ มันกรอบว่าเห็ดทานมัน กรอบแห้ง
ก็สิล้างเด้อพี่น้องล้าง ทวน ส่งขาย เอฟ ซี เนาะเพิ่นสั่งค่ะผู้ใดเพิ่นสั่งก็ล้างเอาไปให้ส่งไปให้เพิ่นรวนอีก รวน
บ่ใส่ถุงยางหน่อย นี่ไหมเอาถุงนี่ไหม ใส่นี่ บ่ต้องเก็บหลายเทื่อ
ตัวนี้
พี่
ซื้อเข้ามาพี่น้อง
ตัวนี้ซื้อเพิ่นมาเด้อครับ ซื้อมาสี่กิโล นี่ละโงกขาว ละโงกเหลือง
ชาวบ้านเพิ่นเก็บมาซื้อ
งามๆเลยครับ เดี๋ยวสิล้างเห็ดไข่ก็มีครับผสมกันอยู่นี่แล้วแยกอีกออกอีกเทื่อนึงครับ
ขาย
แยกเห็ดไข่เห็ดละโงกออกจากกัน ถ้าไข่ใหญ่เลยพี่น้อง
ไปหามามื้อเช้าอืม ไข่
ไข่ พูนเด้อพี่น้องปลา พูนครับปลาหน้าบ้านพูน ซื้อเพิ่นมาก็ซื้อเพิ่นมาทั้งขี้ดินเด้อครับมาล้างเอา
เขาบ่ได้ล้างให้เด้อพี่น้อง
ซื้อมาโลนึงนี่หายไปเป็นขีดสองขีดบ่เด้ ล้างแล้ว
เอาขี้ดินอิหยังออกอีกเนาะตัดขาตัดหยังออกอีก ล้างเทื่อละดอกค่ะพี่น้องเบิ่งสิแล้วง่ายบ่มื้อนี้ <laughs> เบิ่ง
เดี๋ยวผมก็สิปล่อยสาวกิมล้างเห็ดอยู่เด้อพี่น้องผมสิไปหาเห็ดก่อน กำลังมันครับ
ไปเลาะ ไปเลาะเบิ่ง
ไปหาเลาะกำลังมันนะช่วงนี้ กำลังคึก <laughs> เห็ดตะคอง แช่น้ำไว้ก่อนให้ดินมันออกครับ โอ้ยแกงแซ่บปานหยังนี่เนาะ
มีแต่ไข่มีแต่จูมเลยพี่น้อง
แกงเห็ดละโงกไข่แต่จุ่มเลยเด้อครับดอกบานบ่ได้ซื้อมาเด้อครับซื้อแต่ จุ่มกับไข่มา
ดอกบานบ่ค่อยมีดอกมันบานบ่ทันคนพี่น้อง
ละโงกส้ม นี่แม่ละโงก งามแฮง ไข่
ไข่ใหญ่ ระโงกขาว ระโงกเหลืองเบิ่งพี่น้อง
เหลืองออกส้มเล่นเนาะ
เหลืองออกส้มเป็นดอกใหญ่
เหลืองออกส้มๆก็เหลืองแบบเหลืองเลยครับ ฝนก็ เป็นไอไอมาอีกแล้ว ถูอย่างดีเลยบ่
โอ้ยังดีเลยแหละพี่น้อง
คนกินนี่มั่นใจได้เลยเนาะ
ใจเลย
คิว ซี ตรวจ อย่างบักอย่างคักเลยเด้อนี่
อืม เดี๋ยวสิยำถึกดินเดี๋ยวสิกินบ่แซ่บ
เดี๋ยวเสียอารมณ์เนาะปล่อยเลยเนาะ <laughs> ยามทั้งขวดนี่ปล่อยคนขายเลย <laughs> เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้แล้ววะเนาะ เดี๋ยวสิไปเข้าป่ากันพี่น้องเดี๋ยวผมสิเข้าป่าผู้เดียวกัน พุ่นเออไปเลาะพุ่นล่ะครับป่าพูดแหละ
ไปเลาะเบิ่ง หาได้มาเติมกันจัก
เออย่างไป
นิดจักหน่อย
ย่างเข้าป่าไปครับ เดี๋ยวหาได้มาตื่มกันจักนิดจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับขอบคุณทุกการรับชมครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ